สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ เกิดอะไรขึ้น ผมกลับไปกินข้าวนิดเดียว กลับมามีความเปลี่ยนแปลงเลยนะท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ กลับมาปุ๊บตกใจเลย มีการวัดที่ เตรียมทำอะไรเนาะนี่ โอ้โหมาอยู่แป๊บเดียว มีความเปลี่ยนแปลงเสียแล้ว นะท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้โหเป็นไปได้ยังไง นะครับ
10 เซนน่ะ
ลุงพลวัด จะทำอะไรเนาะนี่ มีใครรู้ให้คำตอบผมทีนะท่านผู้ชม นะครับแอดชิดถือค้อนจะทุบอย่างเดียวเลย
เอาเลเซอร์ตั้งเลยบ่
กับบ่ได้คือเก่าแล้วคันเฮาบ่ได้แนวมัน
เลเซอร์ตั้งฉาก
ฮะ
5 เมตร ไอ้นั่น5 เมตรหรือ6
ห้า
เมตร 5
5 คูณ 5
เมตร 6บ่
5 คูณ 6
10 เซนคือกัน
5 คูณ 5นะ ท่านผู้ชม5 คูณ 5 เมตร ใหญ่มากนะเขาจะทำอะไรกันเนาะ โอ้โห กลับมาจากกินข้าวเที่ยงนะตกอกตกใจ นะครับ เขาทำอะไรกัน
ซื้อบ่ยับว่าเฮ็ดหยัง ได้ประโยชน์หยัง แต่เนาะ
ลุงจะทำอะไร FC ทุกท่านเราไปฟังกัน ถ่ายคลิปไว้
ฉากมันมีไม่มีให้เราไม่เห็นหรอก
มีครับก็มันขึ้นสี่ทิศยังไงครับ มันต้องกดปุ่มไอ้ตัวเนี้ยกดปุ่มตั้ง
เออ มันต้องกดสี่แล้วนะ
ให้มันขึ้นได้หมดเออนั่นแหละ
เออนี่
ต้องไปตั้งตรงกลางมาเนี่ยตั้งตรงกลางไว้
มันจะ ต้องเห็นฉากไงฉากซ้ายขวานี่นะ
เราต้องหาจุดกลางให้ได้ปะ
แม่ต้องไปหาจุดกลางพุ่นเหรอ
เป็นจุดกลางมันนี่
จุดกลางอยู่มุมไหนก็ได้
เคยจับอยู่บ่
นี่จับ
เอาลองวางตัวนี้ดูนี่
จับแล้ว
เขาจับอยู่ด้วยนะ
จับแล้วครับ
ไม่วางมุมนี้คนนี้ หามุมตรงเนี้ย
<laughs> คนละจับเลยได้สร้างพง
ถ้าเราตั้งมุมนี้ไปยิงไปอย่างเงี้ยเส้นนี้ก็ไปอย่างนี้ไม่ได้อะ
บัดนี้รักนี่บ่ต้องขยับบัดนี้ถ้าตั้งรักนี่มันได้มุมแล้ว
เอาตัวนี้เป็นหลักเลยนี่
เออบัดนี้เอาเป็นรักเลยบัดนี้
จะตั้งบ่ตรงจะตั้งบ่ตรงมันก็บ่ได้สากได้
เป็นเส้นมันอยู่ไหน
มันตรงแล้วมันบ่ห้องนี่แหม อ๋อหมายถึง
ระดับมัน
อันนี้มันได้ตรงอยู่แต่ว่านี่
ได้ตรงแต่ระดับบ่ได้
หน้าเสานี่กับหน้าจะวางตรงกันบ่ เจ้าว่าตั้งตรงนี้มุมนี้หมดแล้วมันก็เจิดไปหมดแล้วรถอยู่นี่หมดแล้ว เจ้าต้องเบิ่งเหลี่ยมให้มันได้กับตัวนี้
เอาเบิ้งลงตั้งเนี่ย
เจ้าสิจับเสา
เอาพูดอีกก้อนมันบอก
ตั้งแล้วนุ่งตั้งมาได้ กันบ่เคยใส่กันบ่เคยเรียนมา
เอาผู้เรียนมาเอาดูเอา
บ่ได้เรียนนี่ก็ อาเฮ็ดน้ำเขาเจ้าคือกัน
ตอนนี้กำลัง
ตั้งมุมไหนเอาตั้งมุมไหน
วุ่นวายอยู่กับ
เนี่ยเขาต้อง
ตัวจับระดับนะท่านผู้ชม
เอา ไปกลางมัน
เสานี้กับเสานี้บ่
ตัววัดระดับนะฮะ กำลัง ดูกันอยู่ว่าจะจับระดับได้หรือเปล่า
เดี๋ยวว่า
ที่บริใส่ ระดับน้ำคือเก่าบ่ฮะ
เอาขาเจ้าไปพี่ใช่ ไปน้ำขาเจ้าพี่นะ
แดดเนี่ย
แดดเนี่ยไม่เห็น
อ๋อเลยดำๆไปยิงให้แกหน่อย
กางเกงเบ้านวลแล้ว
นั่น แม่ไปขยับอีกเสยบ่เนี่ยเอา
<laughs>
เอ้ยยกออกยังมันใส่เลยไปเลเซอร์ใส่บ่นี่
เลเซอร์ทั้งพี่เด็ดไปได้ ไอ้ทั้งพี่เด็ดไปได้
ขวามือไอ้ซ้ายมือ
เอาอันนี้มันบ่มีบ่
ไหนเลเซอร์มันเลเซอร์มันต้องเอาออกมาพี่มันบ่อยู่กลาง
อันนี้บ่มีบ่ ต้องให้เลเซอร์อยู่ตรงกลาง
มันต้องอยู่กลางเสา มันกลางไหม
นี่ทำเสา
บ่พี่ที่เสา
ตอนนี้ก็กำลัง
พี่เสาเอากลางเสาเอามาดิ ทั้งไหนทั้งมาดิ
ชุลมุนกับ
ตามไป
เรื่อง
พี่แล้ว
วัดระดับ
มุมมันดูพี่
เลเซอร์อยู่นะท่านผู้ชม
แดดนี่นะมันเฮ็ดยาก
มัน
ดูพี่อ่ะพี่ใช่
พอดีว่าประสบปัญหาก็คือแดดนะท่านผู้ชมแดดมันแรง ทำให้เส้นของเลเซอร์มันไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะต้องทำตอนกลางคืนแล้วล่ะคอยว่า
โอ้ยแต่นี่ยังว่าอยากเห็นหนทาง
กางเกงตัวเด้
ไม่ มันกลางวันไง มันกลางวัน
ต้องทำตอนกลางคืน
ลงแดดบดบ่
เอาปิดไฟมึงดูเทวดา
อันเนี้ย นู อันเนี้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันว่ามันสี่เหลี่ยมพื้นผา มันก็สิเป็นน่าจะจับฉากมันสี่เหลี่ยมจัตุรัส
เออแมน แมน
มันวันพื้นผา
เออ
เออถ้าจัตุรัสมันสิด้านคุณด้านทอกันอันนี้นะ
ไอ้นี่มันผืนผ้า
เขาจะไปจับฉากอันนี้บ่ได้
แมน ไอ้นี่มันผืนผ้า เอาเทเลยเอาเฮ็ดเลยอันนี้นะ วันนี้เขาเอาเสามาตั้งจะหาสากเอา
ต้องเอามาตั้ง ไว้ตรงกลาง
หาสาว
หาศาสตร์เอา
เพราะว่ามันเกี่ยวอยู่แล้วนะ
เนี่ยเอาเสาเนี่ยเราก็จับฉากใส่นี่ก่อน
เอาชากูใส่ นี่คือกัน เขาเฮ็ดบ่เป็นกันบ่เคยเรียนมาเนี่ย
เขาบ่เคยดิ
กูอีเบก็บ่เคยพามีจักเที่ย
มีแต่สายยาง
<laughs>
เอาใส่ดู
มีแต่สายยางน้ำ
บุพ้นสายยางอีนี้ข่อยว่าแล้ว
เอา มาติดริมนี้ครับแล้วก็เอาไอ้
<laughs> บุพ้นสายยาง
เอา
นี่ครับติดแล้วทีนี้เอาไอ้ตลับเมตรวัดตรงนี้วัดช่องที่ห่างจากนี้เท่าไหร่
มันก็ได้อยู่
บ่ได้ วีออกผมไป วีดึงขึ้นมาทั้งสาพี่ ตลับเมตรเอาบ่มีว่าตลับน้อย
งง
ตลับเอ
อยู่ในห้องอะ
แต่ว่าแม่ในหลังๆของมือนะ
โอ้ย นี่ยังมาแบบ
นี้4 เซนเนาะ
นี่ยังมา
3 เซน
ให้อีกด้านหนึ่งมา
3 เซน 8ย่าแล้วบ่น่ะ
ใช่แล้ว
เออนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ก็มาจากเรื่องเอามาจาก10 เซน
นั่นแหละเอาตรงนั้นแหละ ฟังนี่ได้ป่ะนี่ แต่ฟังนี่ไปฟังนี้ แม่เราอ่ะ ไปเราไปเรียนกันเถอะ
มาอยู่
<laughs> มีแต่
มาไม่ได้เถียงกัน
วิศวกะ
บ่ได้ได้แบบนี้นะ
อันนี้มันได้อยู่นะ
นี่นะบรรยากาศล่าสุดก็
ใกล้เคียงแล้ว
อันนี้ละไก่เคี่ยงอะไรเนี่ย
ตัวนี้ใกล้เคียงสุดแล้ว โอเคได้ไหมพี่
ขยับ
ได้ไหม มองด้วยสายตาพี่ได้ป่ะ
ที่ไหนนะ ต้องขยับตัวพุ่นพี่ต้องมาวัดตัวพี่เพราะว่าเขาจะเอาเสานี่เป็นหลัก เขาจะเอาเสานี่เป็นหลัก ต้องพี่ต้องมาวัดพี่เด้พี่ไปวัดพุ่นมันสิได้ขยับเสานี่ พี่ต้องวัดเสานี่มันสิได้
อ๋อพูดว่าแต่ละ
อันนี้คือขยับเสานี่ไง
เอาตาม
ก็กำลังถกเถียงกันอยู่ใน FC คาดว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้น่าจะทำห้องน้ำนะท่านผู้ชม นะครับ
โอ้เยี่ยม
โอ้อยู่กันคนละเสาเอ้าหาวหาวหาวโอ้หาว
มันต่อกันไปเด้
มีหาว
ทำหน้ากันได้
มานะ
ได้แล้วได้แล้ว
นาย
ไปต่อให้แล้วนะคนนั้นนะคนนั้น ตากแดดจนหาว ให้ก็ตากแดดนานๆหน่อย
วางที่จุดที่พื้นเด้อ
วางที่ขี้ดิน แม่นบ่
ไปตึง แล้วก็ตอกหลักให้ตึงมาเลยตรงไหน
ดีครับ
เสื้อเขียวตรงท้องนี่มันเขาย้อนมาได้เหรอตึงอยู่ตลอดเวลาเลยเสื้อเขียว
อ่ะตอก
โอเคไหมโอเคครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่าน ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ ห้องน้ำ ใน FC